สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะ3หน่วย ในงวดของวันที่ 11 เดือนกรกฎาคมนะคะ 2568 วันนี้มาแบ่งปันสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ วันนี้ลงแนวทางช้าขออภัยด้วยนะคะพี่ๆวันนี้ก็น่าจะทันอยู่เนาะก็กราบขออภัยด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ให้วิ่งรูดที่ 8 ไม่มานะคะ8มาวิ่งนะคะ แต่ไม่มาสายรูดนะคะ มาในหลักร้อยนะคะพี่ๆ8เมื่อวานนี้ ท่านใดที่มาติดตามเมื่อวานนี้โอ้โห3ตัวแตกนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้ในสูตรชุดโค้งสุดท้ายนะคะ เข้าไปที่ 840 เลยนะคะ เมื่อวานนี้ 3 ตัวตรงเนาะท่านใดที่นำ4ไปรูดวิ่งก็เข้าไปที่ 40 นะคะ ส่วนในตารางเมื่อวานนี้นะคะพี่ๆในตารางเมื่อวานนี้เข้าไปที่ 7997 มาในรอบนี้นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ในตารางแต่สายวิ่งรูดของเราหลุด แต่โค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ปังนะคะพี่ๆเนาะมาเด้งๆเลยเมื่อวานนี้เม็ดเดียวแตกนะคะ เจาะเน้นให้ 40 ด้วยนะคะ โค้งสุดท้าย 3 ตัวแตกท่านใดที่มีโชคลาภยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวมาชมวันนี้นะคะ ของวันนี้ก็ขอให้ปังๆ วันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ วันนี้เด่นที่ 5 กับ 9 นะคะ ส่วนตัววิ่งรูดวันนี้น้องเอสเน้นไปที่ 9 นะคะ ท่านใดชอบก็ค่อยตามเนาะก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะพี่ๆ วันนี้ไปแบบเร่งด่วนนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ที่ลงช้าเนาะก็น่าจะทันอยู่นะคะพี่ๆเมื่อวานนี้ท่านใดที่ได้ 3 ตัวแตกนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ 8 1 นะคะ เด่นที่ 9 กับ 5 นะคะ เน้นไปที่ 95 91 98 95 91 98 90 นะคะ พี่ๆท่านใดชอบตามนี้เลยนะคะ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะสำหรับคลิปนี้โชคดีร่ำรวยไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ